Don't you notice how I get quiet?
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปสำรวจความหลากหลายทางชีวภาพในจังหวัดแพร่กันค่ะ กลุ่มของพวกเราได้ในหัวข้อเรื่องสัตว์น้ำค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูในคลองหรือว่าห้วยกันค่ะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้วิทยากรของเรามาแล้วนะคะ แล้วก็ให้วิทยากรแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีน้องๆเขามาถ่ายคลิปที่ว่าในลำห้วยเนี่ย มีอย่างจะถามก็ถามย่าเลยนะ อยู่ย่าก็จื่อมูลอยู่บ้านแม่หีด ตอนนี้กับป้าน้องๆมาอยู่ตีลำห้วยแล้ว
ค่ะ แล้วก็จะมีคำถามนะคะ ก็คือเคยเห็นสัตว์น้ำชนิดไหนบ้างที่อยู่บริเวณในพื้นที่ห้วยนี้คะ
ก็มีหมดแหละ มีทั้งกบ ทั้งเขียด มีปลา มีปู มีหอย มีปลาไหล ก็มีหลายอย่าง
ค่ะ แล้วก็คุณย่าคิดว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยส่งผลต่อสัตว์น้ำอย่างไร อย่างเช่นในช่วงหน้าฝนเนี่ยสัตว์น้ำจะเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนหน้าฝนน้ำมันเยอะ ปลาก็มีเยอะ หากินก็ง่าย ไปยกยอทิ้งได้เยอะ เวลาน้ำมันหลากมา ตอนนี้น้ำมันแห้งแล้ว ปลาก็หายไป มันไม่ค่อยจะมีที่อยู่อาศัยของมัน มันก็ไปอยู่ที่น้ำลึกๆนั่นแหละ
ข้อที่สามนะครับ อยากจะถามว่าทำไมสัตว์น้ำถึงมีความสำคัญต่อชีวิตนะครับ
ก็มีในด้านปัจจัยสี่จะต้องหาปลาในลำห้วย ไปหุงหาอาหาร หากุ้งหาปลาในลำห้วยของเขาเนี่ย ไปทำอาหาร
ก็อยากจะถามว่าสัตว์น้ำชนิดไหนที่เริ่มหาไม่เจอได้บริเวณห้วย
ก็มีกุ้งและหอย นี่จะบ่ค่อยมีเยอะแล้ว เพราะว่าน้ำมันเริ่มแห้งแล้ว
อย่างเช่นปูนี่ก็ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมครับช่วงนี้
บ่ค่อยมีละ เพราะว่ามันเข้าฮูไปหมดแล้ว
ค่ะ เราก็อยากจะถามคุณย่าว่าเราสามารถนำสัตว์ในห้วยนี้ไปต่อยอดเป็นอาชีพได้หรือเปล่า
ได้ ไปหาปลา หากุ้ง เอาไปขายได้
แล้วเรานำสดๆหรือว่าประกอบอาหารก่อน
ก็แล้วแต่ ถ้าบางคนเขาก็สั่งเป็นห่อหมก บางคนก็สั่งปลาเป็นสดๆ
แล้วฤดูไหนที่หาสัตว์ได้ง่ายมากกว่ากัน
ก็ฤดูฝน
จะหาอะไรได้เยอะ
หาปูหาปลานี่แหละ
ช่วงนี้หน้าแล้งมันก็เลยไม่ค่อยมี
ค่ะ ปลามันก็จะมีน้อยลง
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับการสัมภาษณ์ผู้ที่มีความรู้ในด้านของสัตว์ในลำห้วยนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่มาให้ความรู้เรานะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอ ความหลากหลายทางชีวภาพของแม่น้ำลำห้วยแม่ลานครับตำบลบ้านปินอำเภอลองจังหวัดแพร่ครับ ได้ข้อสรุปดังนี้
ความหลากหลายทางชีวภาพของสัตว์น้ำในลำห้วย นั่นก็คือ ห้วยแม่ลาน ตั้งอยู่ที่บ้านแม่หีดหมู่ 9 ตำบลบ้านปิน อำเภอลอง จังหวัดแพร่
ครับและสำหรับสัตว์ที่กลุ่มพวกเราพบนะครับ มีประมาณ 10 ชนิด 1. ปลาซิว 2. ปลากั้ง 3. หอยขม 4. หอยขนม 5. กุ้ง 6. ปูจั่ว 7. แมงมุม 8. กบ 9. เขียด และ 10 แมงกะพรุนน้ำครับ
ค่ะ แล้วสัตว์ที่เราสามารถพบได้มากที่สุดในฤดูฝนนะคะ เช่น ปลาช่อน กบ หอยขม หอยเชอรี่ กุ้งฝอย ปลาดุกอุย ปลาหมอไทย ปลาไหล และปลาซิวค่ะ ส่วนในฤดูแล้งเราจะสามารถพบสัตว์น้ำได้ในบางชนิดนะคะ เช่น ปลาช่อน ปลาหมอ กุ้งฝอย หอยขม หอยเชอรี่ และปลาตะเพียนค่ะ
4. ความสำคัญของสัตว์ในลำห้วยต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชน อำเภอลอง เช่น 1. สามารถนำสัตว์ที่อยู่บริเวณลำห้วยมาทำเป็นอาหารให้กับครอบครัว หรือนำไปแจกจ่ายให้กับคนภายในชุมชนได้ 2. ลำห้วยเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ เป็นแหล่งท่องเที่ยว สามารถหากิจกรรมให้กับครอบครัวได้มาทำร่วมกัน เช่น เป็นที่เที่ยว ตกปลา และสามารถพาลูกหลานลงเล่นน้ำได้ 3. เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ในลำห้วย ทั้ง 3 หัวข้อนี้ทำให้เห็นว่ามีการเกิดการพึ่งพากันระหว่างคนในชุมชนกับสัตว์ในลำห้วยค่ะ
ทำให้คนในชุมชนมีรายได้ เพราะหากุ้งหอยปูปลาไปขาย แล้วก็นำไปประกอบอาหาร สามารถสร้างรายได้ให้ครัวเรือนค่ะ
ครับ และสำหรับข้อสุดท้ายนะครับทำให้คนมีความสัมพันธ์กับธรรมชาติลำห้วยทำให้คนในชุมชนช่วยกันปลูกต้นไม้ รักษาแหล่งน้ำให้อยู่ได้ยาวนานยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ